โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอาก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์ก่อนเลยนะครับสุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลลีกใหญ่กลับมาหลายลีกแล้วนะครับสนุกเข้มข้นแน่นอนจริงๆเริ่มแต่คืนนี้เลยครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์คลิปแรกจัดไปครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งลาลิกาสเปนนัดแรกของฤดูกาลครับอัลเมเรียจะเปิดบ้านเจอกับราโยบาเยกาโนอัลเมเรียอุ่นเครื่องมา ห้า นัดเกมล่าสุดเบียดชนะกรานาดามา หนึ่งศูนย์ นะครับกุนซือเป็นคนใหม่นะครับบิเซนเต้โมเรโนครับแนวรุกมีลาเซโลอาร์ดี้เอ็มบาบากองหน้าเป็นหลุยส์ซัวเรสนะครับบาเยกาโน ทีมเยือนเนี่ยอุ่นมา ห้า นัดเกมล่าสุดเสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง ได้กุนซือมาอย่างฟรานซิสโกเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่านักเตะแกนหลักยังเป็นตัวเดิมครับนำโดยอูไนโลเปสอีซี่ปาลาซอนหน้าเป้าเป็นราอูเดอร์โทมัสจากการฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบ้านใครบ้านมันนะครับอัลเมเรียถล่ม สามศูนย์ ราโยก็เปิดบ้านชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองอัลเมเรียเป็นต่อเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านแต่พี่เจตบอกเลยครับเกรดบอลสูสีครับราโยบายากาโน่เนี่ยยังมีนักเตะเก่าๆอยู่ด้วยซ้ำไปครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับซื้อสองมุมเชียร์ราโยบายากาโน่ทีมเยือนนะครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ขยับไปที่เวลาตีสองตรงไปดูลีกเอิงฝรั่งเศสนัดเปิดฤดูกาลนะครับนีสจะเปิดบ้านเจอกับลีลนีสเนี่ยอุ่นเครื่องมา ห้า นัดเกมล่าสุดแพ้ฟิโอเรนติน่ามา หนึ่งต่อสอง นะครับแกนหลักชุดนี้ประตูยังเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลครับแกนตัวรับเป็นเกมรับเป็นดันเต้ปะกันหลังบราซิลนะครับแดนกลางปาโบโลซาริโอมิดฟิลด์ดัชหน้าเป้าเป็นเตเรมมอฟฟี่นะครับหัวหอกชาวไนจีเรียครับเจอกับลีลอุ่นเครื่องมา ห้า เกมเลยครับเกมล่าสุดเสมอเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับมีอังเคิลโกเมสมิดฟิลด์อังกฤษเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะครับส่วนแนวรุกมีเรมี่กาเบล่าอดัมอูนัสหน้าเป้ายังเป็นโจนาธานเดวิดนะครับหัวหอกทีมชาติแคนาดาที่ยังอยู่กับทีมต่อไปครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนีสเอาชนะไปกลับในบ้าน หนึ่งศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมโดยอันดับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขายังมองลิวเป็นต่อเล็กน้อยกับการบุกมาเยือนนะครับแต่พี่เจตบอกเลยนีสเนี่ยเวลาเจอลิวไม่กลัวครับยิ่งเกมนี้เป็นเกมแรกของฤดูกาลไม่มีแพ้คาบ้านแน่ครับดังนั้นซื้อสองมุมเชียร์นีสเจ้าถิ่นนะครับปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองสิบห้าไปดูลีกโปรตุเกสนัดเปิดฤดูกาลเช่นเดียวกันนะครับสปอร์ติ้งบราก้าจะเปิดบ้านเจอกับฟามาลิเกาบราก้าอุ่นเครื่องมาถึง หก เกมครับล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกก็เปิดบ้านถล่ม ที เอส ซี มา สามต่อศูนย์ นะครับแกนหลักจะมีปิซซี่คุมตรงกลางครับแนวรุกนำโดยบรูมาอาเบลลุยส์หน้าเป้าเป็นริคาโดฮอต้าเหมือนเดิมเจอกับฟามาลิเกาครับล่าสุดลงเล่นในบอลถ้วยบุกไปแพ้เบเลเนเซ่มา สองต่อสาม นะครับสามแนวรุกก็มีอัลฟองโซโรดิเกสปาโบยอนเดกาดิดยืนหน้าเป้าครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบราก้ายิงขาด สอง เกมนะครับในบ้าน สี่หนึ่ง เกมเยือนบุกถล่ม สามศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมบราก้าเป็นต่อแน่ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับแม้ว่าจะเล่นกลางสัปดาห์มาแต่ว่าดูเหนือชั้นกว่ากันเยอะนะครับบราก้ายิงขาดแน่การันตีหนึ่งประตูลุ้นเม็ดสองคู่นี้เชียร์สปอร์ติ้งบราก้านะครับ สรุป สาม ทีมในคลิปแรกครับ ชอบที่ราโยบาเยกาโน นีส และสปอร์ติ้งบราก้าครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย